ลงทุนกว่า เก้าแสน บาทเพื่อซื้อเครื่องฉายหนังแบบเดียวกับที่ใช้ในโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่เพื่อให้ได้คุณภาพความคมชัดของภาพและเสียงใกล้เคียงกับโรงภาพยนตร์มาตรฐานตั้งแต่เมื่อ สี่ ปีที่แล้วหวังดึงดูดผู้ชม แต่ข่าวในหมู่ผู้ฉายที่บอกว่าปีนี้อาจเป็นปีสุดท้ายของหนังฟิล์มก่อนที่ทั้งระบบจะถูกปรับให้เปลี่ยนเป็นดิจิตอลทำให้ธนพงษ์ชัยรัตนสุนทรเจ้าของหนังกลางแปลงในโพธารามหวั่นใจไม่น้อยแม้ยังเชื่อว่าต้องใช้เวลาเปลี่ยนแปลงอีกระยะหากนี่เป็นหนึ่งในเจ้าของโรงหนังรายย่อยและหนังกลางแปลงอีกหลายเจ้าที่ต้องตัดสินใจว่าจะยอมซื้อเครื่องฉายดิจิตอลอีกกว่า สองล้านบาทเพื่อรองรับระบบใหม่หรือยอมรับความจริงแล้วเลิกกิจการ
แต่ถ้าเราลงทุนมาแล้วแล้วเราใช้ ฟิล์มไม่มีเนี่ย เราก็ต้องไปฉายหนังเก่าๆที่คือบริษัทเขาซื้อเก็บไว้ ทีเนี้ยหนังเก่าเนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่ชอบดูเขาจะดูแต่หนังใหม่แต่ถ้าหนังใหม่มาเนี่ยไม่มีฟิล์ม เราก็บอกตรงว่าเราลำบากแน่
อืม
คือตอนนี้มันก็ดิจิตอลกระแสดิจิตอลมันมาแรงมากว่าคือโรงนี่เขาเปลี่ยนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วอะ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเราเราจะต้องใช้ดิจิตอลมันจำเป็นเราก็ต้องซื้อ
For the Thai and foreign film industry. Gantana also established the first ever film lab in Asia
สิ่งที่ผู้ประกอบการโรง ภาพยนตร์และหนังกลางแปลงได้ยินมาอาจไม่ใช่เพียงข่าวลือเมื่อแหลบ
and received I S O nine thousand to protect against copyright violation.
ฟิล์มใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอย่างกันตนาลดกำลังการ ผลิตในส่วนของฟิล์มลงเหลือเพียงหนึ่งในสามและหันไปทุ่มกับดิจิทัลแลบมากกว่า
Gantana has gained the trust of domestic and international clients, including Hollywood studios who utilize Gantana for the development
ซึ่งจารึก กันจารึกผู้ บริหารกันตนากรุ๊ปบอกว่า
print.
การปรับตัวครั้งนี้มาจากข้อตกลงของสตูดิโอภาพยนตร์ในฮอลลีวูดว่าภายในเดือนสิงหาคมปีนี้วงการหนังจะก้าวเข้าสู่ยุคปลอดฟิล์มฉายภาพยนตร์ซึ่งข้อดีคือการช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการผลิตภาพยนตร์ต่อเรื่องทั้งยังลดค่าขนส่งให้ต่ำลงแต่ราคาเครื่องฉายที่ค่อนข้างสูงรวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ทุก สามถึงห้า ปียังเป็นอุปสรรคสำคัญในการเปลี่ยนผ่าน
เมืองไทยเองเนี่ย แนวโน้มเนี่ยเนื่องจากว่าโรงต่างจังหวัด นะฮะ ในบางที่หรือแม้กระทั่งที่อินโดนีเซียที่มาเลเซียอะไรต่างๆนะฮะประเทศที่ที่มีโรงภาพยนตร์เยอะนะฮะยังเยอะอยู่และยังเปลี่ยนไม่ทันเนี่ยมันก็ยังจำเป็นต้องใช้ฟิล์มอยู่อีกสักปีสองปีอะไรเงี้ยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะหมด นะฮะคงจะหมดคงจะคนคงจะไปทางดิจิตอลทั้งหมดเลยนะฮะ
เหมือนกับมันยังเป็นการสู้กันนะนึกออกปะว่าคือหนัง format กับหนังไทยเนี่ยถ้าคุณยังอยากจะได้เงินของต่างจังหวัดซึ่งก็เป็นสัดส่วนไม่น้อยเนี่ยคุณก็ต้องยอมพิมพ์ฟิล์มต่อไป คือสายหนังก็ยังเชื่อแบบนี้ว่าฟิล์มมันยังไม่หายไปง่ายๆหรอกเพราะว่าตลาดยังมีอยู่แต่ถามว่าเขาต้องปรับตัวไหมเชื่อว่าสายหนังส่วนใหญ่ก็คิดว่าการปรับตัวเป็นเรื่องจำเป็นไงแต่ว่าใครจะมาช่วยแบกรับไอ้ค่าใช้จ่ายซึ่งไม่ได้มีก้อนเดียวแต่มีระยะยาวเนี่ยไม่ใช่ทุกเจ้าที่แบกได้เชื่อว่ามันต้องมีเจ้าที่ไม่ไหวต้องหยุดกิจการไปเจ้าที่จะต้องหาทางเจรจาต่อรองในเชิงการลงทุนซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ
มีการประเมินกันว่าภายในปี สองพันสิบห้า โรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่ในโลกจะเปลี่ยนไปสู่การฉายในระบบดิจิตอลทั้งหมด และมีความพยายามจะทำให้การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้เป็นได้อย่างราบรื่น ด้วยการนำค่าใช้จ่ายที่เคยต้องเสียไปกับการปริ้นฟิล์ม ไปช่วยโรงภาพยนตร์รายย่อย แต่ในประเทศไทยที่ไม่มีโครงการแบบเดียวกันนี้ อาจหมายถึงการสิ้นสุดของผู้ประกอบการและสายหนังรายย่อย และมีเพียงเจ้าของโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่เพียงไม่กี่เจ้าเท่านั้นที่จะอยู่รอด